ฮิมิสึฮิมิสึ ไหนวะ อ๋อ อุ๊ย ความทรงจำของเรากับบงกชครบรอบ สามสิบ ปี
โอเมเดโต
อันนี้เป็นนิทรรศการครบรอบ สามสิบ ปีของบงกชที่จัดที่อนิเมตนะคะ สามสิบ ปีแล้วอ่ะทุกคน เวลาผ่านไปไวมากคือชิกิชิที่มีคำอวยพรจากนักเขียนต่างๆที่ทางสำนักพิมพ์เคยรับ แอล ซี เข้ามาเนี่ยอยู่ในกรอบทองและแสดงถึงความรักของนักเขียนที่มีต่อสำนักพิมพ์เรามากๆเลยอะกองหนังสือที่ตั้งอยู่ตรงนี้แต่ละเล่มก็คือแบบเป็นตำนานทั้งนั้น มีตู้โชว์ของแถมต่างๆนานาคือเห็นแล้วเราอยากได้มากเลยอะเนี่ย Top Secret เราก็แบบมีกาควีนอลิสเรื่องโปรดของเราเลย คือเราเชื่อว่าเด็กสาวหลายๆคนเนี่ยจะเติบโตมากับ manga ของบงกชนะคะ เราเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน คือ manga เล่มแรกในชีวิตของเราอ่ะคือเส้นทางฝันของสาวน้อยขนมหวาน ซึ่งก็มาจากทางบงกชนี่แหละ เป็น manga เรื่องแรกที่ทำให้เรามีความฝันอยากจะลองเป็นเชฟทำขนมดูบ้าง เป็นเล่มเบิกเนตรให้เรารู้สึกเห็นคุณค่าของ manga ขึ้นมาเลยนะจริงๆแล้วอะแล้วก็นัตสึเมะกับบันทึกพิศวงตู้โชว์คืออลังกว่าคนอื่นมาก เป็นอีกเรื่องที่แบบว่าติด top favorite ของเราเลยนะคะ เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่มองเห็นวิญญาณได้ตั้งแต่เด็ก แต่เพราะความสามารถนี้แหละทำให้เขาต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว
แต่พอได้มาอยู่กับครอบครัวฟูจิวาระ
เจอเนียนโกะซินเซแล้วก็เพื่อนๆที่เมืองใหม่ เขาก็ได้เห็นคุณค่าของมิตรภาพแล้วก็คุณค่าของชีวิตของเขามากขึ้นเยอะเลย
มันเป็นเรื่องที่อบอวลไปด้วยทั้งความเศร้าความเหงาแล้วก็ความอบอุ่นในเวลาเดียวกันน่ะเรารักเรื่องนี้มากเลย
นี่ impression สองเรื่องแบบย่อๆก็ยังมีอีกหลายเรื่องที่เรายังมีเรื่องราวด้วยเหมือนกัน
จริงๆ
แล้วทุกคนเคยมีความทรงจำอะไรกับเรื่องไหนในบงกชบ้างมาคอมเมนต์คุยกันได้นะ